สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านครับพบกัน อีกครั้งนะครับกับการ วิเคราะห์คู่มวยก่อนชกนะครับในคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชม แฟนทุกท่านนะครับไปวิเคราะห์คู่มวยในรายการใหญ่ ของ one championship นะครับ นั่นก็คือ one Fight Night สามสิบสามนะครับซึ่ง มีโปรแกรมที่จะชกกันในวันเสาร์ที่สิบสอง กรกฎาคมสองพันหกสิบแปดนี้เองนะครับ ซึ่งมวยคู่นี้น่าดูมากๆอีกคู่หนึ่ง เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ นนทชัยจิตเมืองนนท์ นักชกชาวไทย จากจังหวัดชุมพรนะครับเตรียมออกล่าชัยชนะ เป็นไฟท์ที่สี่ ซึ่งเป็นการชนะสี่ไฟท์รวดนะครับถ้า ชนะครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าไฟท์นี้นะครับ ด้วยการรับน้องใหม่ในรุ่นนี้นะครับ อับดุลลาดายาคาเอฟนะครับนะครับนักชกชาวรัสเซียกำปั้นหนักอันตรายเหมือนกันนะครับขยับขึ้นมาชกในรุ่นนี้ ก็คือรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์เป็นครั้งแรกของเขานะครับ ในกติกา muay thai ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ ไปส่องดูประวัติและสถิติการชกของทั้งคู่ก่อนนะครับ มาดูทางด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์ก่อนนะครับ มีความสูงห้าฟุตสิบนิ้วหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ เป็นชาวไทยอายุยี่สิบหกปีนะครับ ดีกรีแชมป์ Road to ONE Thailand ซีซั่นสองนะครับสถิติการชกใน ONE นะครับสามไฟต์ล่าสุดของเขานะครับ ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกันสามยก อาเลซิโอมาลาเทตตานะครับใน ONE ลุมพินีหกสิบเก้า ชนะน็อกเอาท์ยกสองดิมิทรีคอปตุน ใน ONE ลุมพินีแปดสิบหกนะครับและก็ครั้งล่าสุดนะครับชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกันสามยก อาเรียน เอสพาซาใน one Fight Night ยี่สิบเก้านะครับ มาดูทางด้าน อับดุลลานะครับสูงห้าฟุตสิบนิ้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับเป็น ชาวรัสเซียนะครับ อายุยี่สิบสามปี มาดูสถิติการชกในหกไฟต์ล่าสุดของเขานะครับ ชนะคะแนน เสียงข้างมากในการชกกันสามยก อวตารพีเคแสนชัย muay thai ยิม ชนะน็อกเอาท์ยกหนึ่งองค์บาทแฟร์เทคใน ONE ลุมพินีเจ็ดสิบเอ็ด แพ้คะแนนเอกฉันท์ในการชกกันสามยกให้กับยอด ไอ คิว อพิมลศรีใน ONE ลุมพินีแปดสิบสอง ชนะน็อกเอาท์ยกหนึ่ง สิบเมิน โค้ดนายใน ONE ลุมพินีเก้าสิบสอง ชนะน็อกเอาท์ยกหนึ่ง อาเลซิโอมาลาเทต้า ใน ONE ลุมพินีเก้าสิบหกและครั้งล่าสุดนะครับชนะ ที เค โอ ยกสองเสมาเพชรแฟร์เทค ใน one Fight Night สามสิบเอ็ดนะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบสถิติการชกของทั้งคู่นะครับในส่วนของนนทชัยนะครับชกในวัน เพียงสามไฟแต่ชนะสามไฟรวดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ชกกับนักมวยต่างชาติทั้งสามคนเลยนะครับ ทางด้านอับดุลลานะครับ ชกหกไฟในวันนะครับก็แพ้เพียง ครั้งเดียวนะครับให้กับยอด ไอ คิว อพิมลศรีนะครับ และทั้งคู่ก็เคยชนะนักมวยคนเดียวกัน ด้วยนะครับนั่นก็คือ อาราซิโอ บาลาทิต้ามาทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมทั้งสอง คนนะครับชนะนักมวยคนเดียวกันนะครับ แต่ทางด้านของ อับดุลลานะครับชนะนอกมานะครับ ในยกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมส่วนทางด้านนนทชัยนะครับ ชนะเพียงคะแนนมาเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม ห้าข้อในการวิเคราะห์มวยคู่นี้นะครับในกติกา muay thai นะครับ รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับถือว่ารุ่นใหญ่พอสมควรนะครับรุ่นเดียวกับตะวันฉายนะครับท่านผู้ชม มีห้าหัวข้อนะครับหนึ่งน้ำหนักหมัดศอกนะครับก็สำคัญอย่างยิ่งนะครับถ้าน้ำหนักหมัด ดีกว่าศอกดีกว่าก็ได้เปรียบนะครับหัวข้อที่สองนะครับความอึดของคาง ก็ถือว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าคางเปราะคางบางคางกระจกนะครับโดนหมัดโดนศอกของคู่ต่อสู้ ไม่หนักมากอาจมีนับมีน็อกได้นะครับท่านผู้ชมนะครับหัวข้อที่สามนะครับ ความอึดของหน้าท้องลำตัวนะครับ สี่รูปร่างชกชกห้าจังหวะฝีมือในการออกอาวุธครับ มาดูหัวข้อที่หนึ่งนะครับน้ำหนักหมัดศอก อับดุลลานะครับขึ้นมาชกในรุ่นนี้นะครับก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นะครับมาชกในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์นะครับคือน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์นะครับในรุ่นนี้นะครับรุ่นเฟเธอร์เวท ก็ใหญ่ขึ้นพองขึ้นนะครับ ก็ถือว่า น่าจะหนักขึ้นนะครับน้ำหนักหมัดนะครับ นนทชัยก็น้ำหนักหมัดก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ เคยน็อกคู่ต่อสู้มาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เคยต่อยหมัดน็อก ดิมิทรีคอปตุนมานะครับในยกที่สองในไฟที่สองของเขาในวันนะครับ แต่นะครับผมให้ทางด้าน อับดุลลานะครับน่าจะหนักกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับในน้ำหนักหมัดนะครับ ผมให้ทางนนทชัยสิบแปดคะแนนนะครับให้ทาง อับดุลลานะครับสิบเก้าคะแนนนะครับในข้อที่หนึ่งนะครับน้ำหนักหมัดศอกนะครับ มาดูข้อที่สองนะครับความอึดของคางนะครับ ก็ถือว่าความอึดของคางนั้น ของทางนนทชัยนะครับน่าจะดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ทางอับดุลลาก็เคยถูกต่อยนับแปดมาเหมือนกันนะครับ แต่ฝืนเร็วนะครับ ผมให้ความอึดของคาง ให้นนทชัยนะครับ เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับให้สิบเก้าคะแนนนะครับให้ทางอับดุลลา สิบแปดคะแนนนะครับ มาดูหัวข้อที่สามนะครับความอึดของหน้าท้องลำตัวนะครับก็ถือว่า ทั้งคู่นะครับ ที่จะมาชกในวันนะครับการฟิตซ้อมนั้นเกินร้อยแล้วนะครับทั้งคู่ก็ น่าจะมี กล้ามท้องและความอึดของลำตัวนั้นดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับผมให้คะแนนเท่ากันนะครับให้นนทชัยสิบเก้าคะแนนนะครับให้อับดุลลาสิบเก้าคะแนนนะครับหัวข้อที่สี่รูปร่างช่วงชกนะครับความสูงไม่ต่างกันมากนะครับท่านผู้ชมนะครับความสูงของนนทชัยหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับความสูงของอับดุลลานะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนถือว่าห่างกันแค่เซนเดียวนะครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันแต่อย่างใดนะครับผมให้คะแนนเท่ากันนะครับให้คะแนนทางนนทชัยสิบเก้าคะแนนนะครับให้ คะแนนทาง อับดุลลา สิบเก้าคะแนนนะครับเท่ากันนะครับมาดูข้อที่ห้าจังหวะฝีมือในการออกอาวุธนั้น ก็ถือว่าทั้งคู่ ต่อยมวยมาอย่างโชกโชนเหมือนกันนะครับ แต่ทางด้านนนทชัยนะครับมีประสบการณ์ต่อย muay thai มา เยอะกว่าโชกโชนกว่านะครับ แล้วก็จังหวะฝีมือ ในการออกอาวุธนั้น ดีกว่าครบเครื่องกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกนะครับโดยเฉพาะแข้งขวานะครับ ออกแข้งขวาแล้วก็ต่อยหมัดนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ในการออกอาวุธของนนทชัยจิตรเมืองนนท์นะครับผมให้เหนือกว่านะครับเหลื่อมกว่าอยู่นะครับผมให้ทางนนทชัยสิบเก้าคะแนนนะครับให้ทางอับดุลลา สิบแปดคะแนนนะครับ เมื่อรวมคะแนนทั้งห้าหัวข้อนะครับแต่ละหัวข้อก็เต็มยี่สิบนะครับ แล้วก็ห้าหัวข้อก็เต็มร้อยนะครับทางนนทชัยได้ไปเก้าสิบสี่คะแนนนะครับ ทางอับดุลลาได้ไปเก้าสิบสามคะแนนนะครับคะแนนห่างกัน หนึ่งคะแนนนะครับถือว่าสูสีมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าสูสีมากๆก้ำกึ่งนะครับ ใครพลาดก่อนโดนก่อนมีโอกาสนับน็อกได้เหมือนกันนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับทางนนทชัยจิตรเมืองนนท์นะครับอับดุลลามีน้ำหนักหมัด ที่หนักหน่วงพอสมควรนะครับแล้วก็การออกหมัดชุดของเขานะครับก็ถือว่า ออกหมัดชุดได้ดีนะครับ นนทชัยจะประมาทไม่ได้นะครับบล็อกหมัดให้ดีนะครับเวลาเตะขวาหรือว่าออกแข้งขวานั้นรู้สึกว่ากาจะตกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เทรนเนอร์พี่เลี้ยงนะครับน่าจะแก้ทางมาเป็นอย่างดีนะครับ ในการฟิตซ้อมครั้งนี้นะครับน่าจะดีทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างก็จะแก้ทางมาเป็นอย่างดีนะครับในการชกบนเวทีนะครับท่านผู้ชมนะครับ การชกในวันนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะในกติกา muay thai นะครับ ใช้นวมเล็กนะครับท่านผู้ชมสี่ออนนะครับในการป้องกันยกการ์ดบังนะครับอาวุธคู่ต่อสู้โดยเฉพาะหมัดศอกนั้น สู้นวมใหญ่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับนวมใหญ่ก็จะบังได้มิดกว่านะครับ เซฟได้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ช่วยกรุณาคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมนะครับในส่วนตัวนะครับ ก็ยังมองไปที่นนทชัยจิตรเมืองนนท์นะครับน่าจะเอาชนะ อับดุลลาไปได้นะครับในการชกในไฟนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะเก็บชัยชนะเป็นไฟที่สี่รวดนะครับในการชกในวันได้นะครับ ถ้าไม่โดนหมัด คู่ต่อสู้นับน็อกก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าอับดุลลานั้นเมื่อมาชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์นะครับน้ำหนักหมัดน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวก็จะพองขึ้นนะครับ ไม่ว่าผลการชกจะออกมาอย่างไรนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับผมก็ขอเป็นใจให้กับผู้แพ้นะครับแล้วก็ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกใจนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ